ปลาอะไร เจอแล้วเจอตัวแล้วครับ ปลากดครับ เอียงล่ะ คือหมดเขาในกระสอบเหมือนกัน โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกไง คือไปติดอยู่กระสอบนั่นเอาเอาคือมาได้กระสอบนี่ละ ขึ้นทางน้ำก่อนนะ นี่ อืม ตัวไงเลยครับ ตัวสวยเลยปลาดุกเจอแล้วครับ หมกยังดุกปลาอะไร นวบนวบเอาแล้ว เต็มแรกปุ๊บ เอาขึ้นมาก่อน สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับพ่อน้องแฝดวิถีไทบ้านครับผม มื้อนี้ก็ได้เบ็ดออกมาสามสิบหลังครับพี่น้อง แล้วก็เหยื่อฮวกเหลือจากมื้อนั้นครับมันสิตายแล้วครับผม เหลือจากสี่ห้าสิบตัวได้ครับก็เลยจะเอามาซ้ำหมายครับ หมายข้างหลังเฮาแต่ผมยังบ่ได้ไปเบิ่งห้องน้ำนะครับว่าสิมีน้ำอยู่บ่ โง่มื้อนั้นหมันขนาดได้นะครับห้องน้ำน้ำลงครับผม เอาบ้านผมก็อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับผมอำเภอเวียงชัยครับก็มี ผู้ติดตามที่ถามมานะครับเอา อยู่เชียงรายคือเว้าอีสานว่าซั่นครับ แถวหมู่บ้านผมจะมีเป็นชุมชนคนอีสานอาศัยอยู่ด้วยครับผม คนที่ทักมาก็อยากมาใส่เบ็ดนำก็ เดี๋ยวรอมันมีหมายมีหม่องงามๆแล้วก็ค่อย ติดต่อกันเด้อครับผมอ่ะเดี๋ยวมื้อแลง นี่ผม หาเบิ่งหมายก่อนครับ ในห้องน้ำนี่สิมีหม่องใส่อยู่บ่นะครับผมไปครับสวัสดีครับ น้ำแห้งขนาดเลยครับพี่น้อง น้ำลงเลยครับนี่ หลังต้นกล้วยเฮา แห้งจากมื้อนั้นหลายเลยครับผม อืมป่ามสิอยู่อยู่บ่บัดนี้นี่ เอายังไงก็มาถึงหมายแล้วก็บ่มีหม่อง ไปแล้วครับ ก็สิใส่หม่องนี้แล้วครับผม สิลงใส่จั่งใดส่ำนั้นแหละ <laughs> ติดตามกันครับพี่น้องคุณถ้าฟังสูงขนาดครับผม รับชมบรรยากาศ หมายนี้อาจจะมาดูหน่อยนะครับ เพราะมันได้ปลาครับผมแล้วก็อยู่ใกล้บ้านครับ นี่เบ็ดผมกับอีหวก นี่ครับ ไปเดี๋ยวหมออยากใส่เบ็ดกันครับ พระอาทิตย์ก็ค่อยเริ่มจะตกดินแล้วครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้มีกันครับผม น้ำแห้งลงหลายครับจากมื้อนั้น ในยางลงใส่ในห้องเอาครับ เดี๋ยวแม่ยางกลับลงไปเบิ่งนะครับว่าสิมีตัวบ่ โอ้รถผมมาจอดไว้หมอง มีควันครับ ไปครับผม ครับผมพี่น้องออกหายามเบ็ดครับรอบหัวค่ำ รอบใส่เบ็ดแล้วกลับมาบ่ได้ ปลายตัวครับ นี่ น้ำห้องน้อยๆครับพี่น้อง ปลาคอมันขึ้นครับ ของผมอาจจะบ่ชัดนะครับนี่ เห็นตัวอยู่ครับจักจะเฮ็ดจั่งใดเอาครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม พุ่น สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับ ตัวนึงครับผม พุ่นปลาคอน้อยครับน้ำไม่แห้งครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาครับ น้ำแห้งนี้จากปลาปลา ตัวใหญ่ก็สิบืนออกไปแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับว่าหลังใด มีอาการน้ำท้ายบ่ครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้องเหยื่ออยู่เหมือนเดิมครับ โอ้น้ำมันแห้งหรือยังไงปลาไปกินเบ็ดครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาแล้วเอาแล้วมื้อนี้ เบิ่งหลังต้นกล้วยนี่ครับของเรา จะเป็นยังไง น้ำแห้ง ปลาบ่กินเลยครับ นิ่มสิ่ง อยู่คือเก่าครับผม ให้หน้าเงียหลอนครับ อ๋อเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ เงียบเลยครับพี่น้องมื้อนี้หลังนี้ก็เงียบครับผม เอ๊ะปลาบ่กินเบ็ดเลยครับผม ลุ้นกันยาวๆเลยครับ หลังข้างหน้านี้มีอาการครับ เอาแล้วเจอตัวละ เดี๋ยวคอนเดอร์ครับเดี๋ยวคอนเดอร์ ปลาอะไร นวบนวบเอาแล้ว เต็มแรกปุ๊บ เอาขึ้นมาก่อน ตัว ตัวงามเลยครับ อ้วนตุบเลย นี่ เกินครับพี่น้องสิ อืมหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวหัวก็สิหมดแล้วครับพี่น้อง เอาปวดปากก่อนครับ ไปครับพี่น้องใส่เหยื่อไว้ครับ ยามต่อครับลุย เบ็ด ยังละปลาออกครับ เอาแล้วข้างหน้านุบนุบครับ มีอาการครับหลังข้างหน้าครับ นั่นป่าอย่างนี้พี่น้อง วางทางดีๆก่อนครับ มันกันเบ็ดเปียกๆครับเอานวบ นวบเอาแต้มที่สองครับ อึ๊บ ปลาอย่างอึ๊บ ปลาคอปลาคอ ขึ้นมาก่อนอืม ใส่เดียวกันเลยครับผม ตัวสวยครับตัวสวย เอาแต้มที่สองครับตัวงามๆอยู่ครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง เอา ยุบยุบ ปลายัง ปลาคอครับ แต้มที่สามครับ ขึ้นมาก่อน เอา ถือว่ามีตัวให้พี่น้องรับชมแล้วกันนะครับผม ปลดปลาก่อนครับ ตัวนี้งามเลยพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาหายามเบ็ดคือเก่าครับ เมื่อคืนก็ได้ยามเบ็ดรอบเดียวครับพี่น้องได้ปลาไป สามตัวครับ น้ำมันแห้งครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราไปลุ้นน้ำกันครับว่าจะมี ตัวให้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปครับผม โอ้ในห้องน้ำนี่แห้ง ขนาดเลยครับพี่น้อง คุณนะครับผมใส่ลงลงลงนะ เอาเอา แล้วขนาดเริ่มเห็นอาการแล้วครับผม เอาเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ก่อนครับ นี่สิ หมดครับ อึ๊บ เดี๋ยวมาลุ้นหลังข้างหน้าครับ เฮียเอามีแต้มแล้วครับ นวบนวบ บ่เหี่ยวแล้วเสาร์นี้บ่เหี่ยวแล้ว ปลาคอครับ แล้วข้างหน้าครับ ขั้นไปจมน้ำอยู่ครับ เอา หนึ่งแต้มนะครับ ต่อครับหลังข้างหน้ามีอาการนะครับเมื่อกี้ครับ ไม้ต้นกล้วยครับ หลังต้นกล้วยนี่มาใส่ไม้นี่บ่ผ่านเลยเด้อพี่น้อง นั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้ว เอียงล่ะ คือหมดเขาในกระสอบเหมือนกัน โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกไง คือไปติดอยู่กระสอบนั่นเอาเอาขึ้นมาทั้งกระสอบนี่ละ ขึ้นทางน้ำก่อนนะ นี่ อืม ตัวใหญ่เลยครับ ตัวสวยเลยปลาดุกเจอแล้วครับ หมกยังดุก นี่ ดึงเขาในกระสอบครับ เอา แต้มที่สองครับขอปลดแล้วครับ เจอแล้วปลาดุกมันนี่ ลุ้นกันต่อครับ เอาหุ่นลากนาในน้ำครับ ไปครับเบ็ดจมน้ำอยู่ครับ ปลาอะไร เฮ้ย ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องปลาดุกอีกแล้วครับขึ้นมาก่อน อืม ดุกปลาดุกปลาดุก ห้องนี้ปลาดุกหลายครับผม แต่พอเห็นปลากดเลยครับพี่น้องมันนี่โอ้กินจนเสียกจังแล้วครับน่าจะกินโดนแล้วครับ เอาเดี๋ยวพยายปลดก่อนครับ หลังนี้ก็น้ำบานๆครับ เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ ปลาคอน้อยครับ ขึ้นมาก่อนนี่ ขาวขาวนวลๆนี่ครับผมเอา สี่แต้มนะครับปลดปลาก่อนครับ โซนด้านเหนือทั้งนี้เลี่ยงหลังแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ก็ดิ้นดิ้นนี่ครับ คือว่าผมมีแต้มพี่น้องเบิ่งครับได้ลุ้นอยู่ครับ ดินดีแดะอึ๊บขึ้นมาก่อน นี่อีกแต้มนะครับผม โอ้แต่จะติดโดนแล้วครับ ปลามีแต่เสียกจังเหมือนเมื่อคืน ผมยามเบ็ดรอบเดียวครับพี่น้อง ผมมีเหยื่อครับ เอาปลดปลาก่อนครับ ปลายังติดพี่น้องติดจนตายครับ มันติดยังไงนี่ ปลาตะเพียนครับ ติดตั้งแต่เมื่อคืนติดโดนจนตายแล้วครับผม เอาปลดปลาก่อนครับ หลังนี้แต้มนะครับผม ปลาอะไร เจอแล้วเจอตัวแล้วครับ ปลากดครับ เอานึกว่าผมมีตัวครับโอ้ตัวนี้ตัวงามเลยครับ นี่ ปลดปลาก่อนครับ ปลากดนึกว่าบ่เจอตัวครับมื้อนี้เอายังมีตัวเห็นอยู่ครับ สุดท้ายครับพี่น้อง ถือว่าพ่อได้กินอยู่ครับเช้านี้ เงียบครับหลังนี้โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง ได้ปลาหกตัวครับ หลุดครับ ไปครับผม กะ ผู้ใดมักคลิปใส่เบ็ด หาอยู่หากินนำบ้านเฮากะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ